เฮ้ทุกคน เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันเหมือนเรือที่ลอยเคว้งคว้างกลางทะเล ไม่รู้จะไปทางไหน ผมเคยเป็นนะ แต่พอได้รู้จักกับ Vision Board ชีวิตผมเปลี่ยนไปเลย Vision Board เนี่ยเหมือนเป็นแผนที่นำทางชีวิตของเราเลยครับ มันช่วยให้เราเห็นภาพเป้าหมายชัดเจนขึ้น แล้วก็มีแรงฮึดสู้มากขึ้นด้วย ทำยังไงนะหรอ ง่ายมาก แค่หาบอร์ดเปล่าๆ รูปภาพที่เราชอบที่สื่อถึงสิ่งที่เราอยากได้ อยากเป็นหรืออยากไป อย่างผมเนี่ยอยากมีรถสปอร์ตก็หารูปมาแปะ อยากไปเที่ยวญี่ปุ่น ก็หารูปภูเขาไฟฟูจิมาติด ติดไปเลย ติดให้เต็ม ติดให้เห็นทุกวัน แล้วท่องไว้ในใจว่านี่แหละคือชีวิตที่ฉันต้องการ เพื่อนผมคนหนึ่งตอนแรกก็ไม่เชื่อนะ บอกว่าไร้สาระน่า แต่พอทำตามเท่านั้นแหละ จากคนที่เงินเดือนชนเดือน ตอนนี้เปิดบริษัทเองไปแล้ว เห็นไหมล่ะ มันไม่ใช่แค่กระดาษกับรูปภาพนะ มันคือพลัง พลังที่จะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง สรุปง่ายๆ Vision Board คือเครื่องมือที่ช่วยให้คุณโฟกัสเป้าหมาย และดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิต ลองทำดูนะครับ รับรองชีวิตดีขึ้นแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย